ไม่ได้โชว์ลูกฟิกของดิฉันเลยมาดิฉันขอมันจะน้อยนิดดิฉันก็จะโชว์ค่ะเพื่อนๆนี่มาดูนี่ค่ะลูกปักเอ็กของดิฉันก็มาแล้วค่ะนี่ได้เก็บไปลูกหนึ่งลูกนี้ลูกเล็กหน่อยแต่ว่าก็ยังใหญ่อุปุอุปิ นี่นี่ดิค่ะ ปุ้ยจะกินคาต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินคาต้นให้ดูเพราะว่ามันนิ่มแล้วค่ะแต่ได้อยากให้มันนิ่มกว่านี้เพื่ออะไรให้มันหวานกว่านี้ค่ะ มานู่นนู่นตะติ้งหนงอีกลูกหนึ่งจ้ะปีนี้นะไม่ได้แจกนะคะเพื่อนๆค่ะคุณเพื่อนๆทั้งหลายค่ะดิฉันแจกไม่ได้ค่ะเพราะว่าอีฉันไม่พอกินนะคะเขาบอกว่าเราต้องกินอิ่มหนำสำราญก่อนถึงค่อยแจกนู่นลูกนู้นต้องเก็บแล้วนู่นนู่น ว้ายนู่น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  แต่อยากจะบอกว่าเขาก็คือน่ารักเหมือนเดิมค่ะพอเขาไม่ได้แดดมาเนี่ยเขาก็ออกพยายาม เขาก็คือพยายามออกให้ดาเนาะแบบว่าแล้วข้างในนี่แบบว่าอยากจะบอกว่าเมื่อเช้านี่กินไปคนละ2ลูกกับสามีคือแบบว่าเนื้อนี่นุ่มจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ดิฉันจะมากินคาต้นให้ดูนะคะพรุ่งนี้เก็บเปรี้ยวไว้กินหวานค่ะเพื่อนๆอดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยววันเนี้ยคือกินไปแล้วไงคนละ2ลูกไงนึกออกปะ นู่นเดี๋ยวอันนี้นี่ เดี๋ยวก็นี่ค่ะงานหน้าก็คือองุ่นค่ะเพื่อนๆ ก็คุณภาพไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็นะก็เยอะอยู่ ก็พอจะได้กินค่ะและของส่วนตัวนู่น อันนี้ของดิฉันปลูกเองอันเมื่อกี้คือของข้างบ้านนี่นี่ดู ดูดู ดูไอ้เจ้าลังนกน้อยก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ <laughs> นั่งเฝ้าเห็นการเกิดเห็นไหมคะมันมีเพลี้ยเนี่ย ต้องรอให้แดดชะล้างสัก2-3น้ำมาโอ้โหเพื่อนๆค่ะดูหิโนะมันสวยจังเลยตายแล้วเธอทำไมสวยอย่างนี้ธรรมชาติธรรมชาติสวยมากดูท้องฟ้าวันนี้มันงามคักเนาะเพื่อนๆดูหนุ่นดูตะวันเห็นไหมอ้าฮา สุดยอดไปว่าแล้วก็ไปส่งพลังงานดีๆนะจ๊ะไป นะอยู่ตรงไหนก็มีความสุขกันเด้อพี่น้องพี่น้องจ้าเราเป็นพี่น้องกันหมดเลยหนุ่น